สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Amazon Prime ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า The Woman in the Yard เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับหลังจากที่เธอสูญเสียสามีไปอย่างกระทันหันเธอก็จมดิ่งสู่ความเศร้าจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีหญิงสาวปริศนาในชุดดำได้มาปรากฏตัวที่หน้าบ้านของเธอและการมาของหญิงสาวคนนี้ก็ค่อยๆกระเทาะเปลือกความลับดำมืดแล้วก็ปลุกอีกตัวตนหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในใจของเธอให้ตื่นขึ้นมาตัวตนที่อยากจะทำลายทุกอย่างแม้กระทั่งลูกในไส้ของตัวเองแล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละ1ไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่บ้านหลังหนึ่งในที่ห่างไกลเป็นบ้านของลาโมน่าหญิงสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับเทเลอร์ลูกชายวัยรุ่นของเธอแล้วก็แอนนี่ลูกสาววัยกำลังน่ารักทั้ง3คนแม่ลูกอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกันเพราะว่าเดวิดพ่อของพวกเธอได้เสียชีวิตไปแล้วลาโมน่าก็เลยต้องเลี้ยงลูกตามลำพังเธอต้องกลายเป็นม่ายสาวแม่เลี้ยงเดี่ยวไป แล้วในเช้าวันหนึ่งขณะที่ลาโมน่าอยู่ในห้องนอนนะครับเธอก็ได้เปิดคลิปวิดีโอเก่าๆของเดวิดดูซ้ำไปซ้ำมาอยู่ใต้ผ้าห่มมันเป็นคลิปวิดีโอสมัยที่เดวิดยังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นพวกเขากำลังคุยกันเรื่องการตั้งชื่อลูกสาวมันช่างเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำซึ่งตอนนี้ลาโมน่าดูเศร้ามากไม่ยอมลุกจากเตียงเหมือนว่าเธอกำลังเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าไม่ค่อยมีใจอยากจะทำอะไรเธอนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆตลอดเวลาจนกระทั่งเทเลอร์ลูกชายวัยรุ่นได้เข้ามาปลุกแม่ในห้องแต่ลาโมน่าก็ยังไม่ยอมลุกขึ้นจากเตียงจนเทเลอร์ต้องเปิดผ้าม่านให้แสงเข้ามาในห้องนอนลาโมน่าถึงจะยอมลุกขึ้นมาทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วลาโมน่าเธอบาดเจ็บที่ขาข้างหนึ่งแล้วก็ต้องใช้ไม้ค้ำเวลาเดินแล้วเธอก็ได้เดินออกจากห้องมาช้าๆและเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าที่แสนหดหู่ของลาโมน่าเทเลอร์ก็เลยมาทำหน้าที่แทนเธอทุกอย่างทั้งทำกับข้าวในครัวทำงานบ้านแล้วก็ให้อาหารสุนัขตัวโปรดและพอลาโมน่าลงมาที่ด้านล่างเธอก็เห็นว่าลูกชายกำลังทำอาหารอยู่เธอก็เลยค่อยๆเดินลงจากบันไดเพื่อมาหาลูกๆตอนนี้ไม่รู้ว่าสมองของเธอกำลังคิดอะไรอยู่เธอเดินไปหาลูกๆที่ห้องครัวแล้วก็เห็นว่าแอนนี่หยิบมีดทำครัวขึ้นมาเธอก็เลยร้องห้ามลูกสาวตัวน้อยว่าจะทำอะไรให้วางมีดลงเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันอันตรายเกินไป จากนั้นก็ได้หันไปดุเทเลอร์ว่าควรจะดูแลน้องให้ดีกว่านี้เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อแล้วจากนั้น3คนแม่ลูกก็มานั่งทานอาหารเช้าด้วยกันพอกินอาหารเข้าไปลาโมน่าก็พอจะยิ้มออกมาได้นะครับเพราะเทเลอร์ได้ทำอาหารที่แม่ชอบทั้งนั้นแต่ว่าไม่นานหมาที่เลี้ยงไว้ก็เดินเข้ามาอ้วกในบ้านลาโมน่าก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรก็เลยหันไปถามเทเลอร์เด็กหนุ่มก็บอกกับแม่ไปว่าตอนนี้อาหารหมาที่บ้านน่ะหมดแล้วเขาก็เลยให้หมากินอาหารที่เหลือๆไปก่อนซึ่งอาหารพวกนั้นมันก็อาจจะเสียไปแล้วจนทำให้เจ้าหมาต้องอ้วกออกมาแบบนี้ลาโมน่าก็เลยบอกให้เทเลอร์เอาเจ้าหมาออกไปก่อนเทเลอร์ก็เลยต้องตามใจแม่ดูเหมือนว่าตั้งแต่ที่เดวิดสามีของเธอจากไปลาโมน่าก็กลายเป็นแม่ที่ไม่ค่อยใส่ใจลูกๆมากนักเพราะตอนนี้ความเศร้าและความหดหู่ของเธอมันก็ยังไม่ได้จางหายไป พอกินข้าวเสร็จเธอก็มาเช็คจดหมายที่วางเอาไว้มีทั้งจดหมายและก็ใบแจ้งหนี้ต่างๆมากมายตรงหน้าเธอเปิดจดหมายฉบับหนึ่งออกมาดูนะครับข้างในนั้นก็เป็นการ์ดที่มีข้อความเศร้าๆพออ่านดูเธอก็นิ่งแล้วก็เศร้าไปพักหนึ่งในสมองของเธอกำลังคิดถึงเหตุการณ์บางอย่างเหตุการณ์นั้นมันมีเสียงดังมากในหัวของเธอมันเป็นเสียงของรถยนต์แล้วก็มีแสงไฟจากหน้ารถซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ตอนที่เกิดอุบัติเหตุจนทำให้สามีของเธอตายไปแล้วมันก็ทำให้เธอมีบาดแผลในใจมาจนถึงทุกวันนี้เธอเหมือนตกอยู่ในภวังค์นะครับจนกระทั่งเทเลอร์ได้เข้ามาเรียกแม่เธอก็เลยได้สติขึ้นมาเทเลอร์ก็บอกกับเธอว่าตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านของเราผู้หญิงคนนั้นสวมชุดดำปิดหน้าปิดตาทำตัวลึกลับแล้วผมก็จะขอเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าหญิงชุดดำนะครับ แล้วที่ด้านนอกของบ้านหญิงชุดดำก็นั่งอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านเงียบๆคนเดียวเทเลอร์กับแอนนี่ก็สงสัยนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครโดยเฉพาะเด็กน้อยที่ตอนนี้เธอก็เริ่มกลัวผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาแล้วเทเลอร์ก็เดาเอาว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะตายไปแล้วหรือเปล่าแต่ลาโมน่าก็บอกกับลูกไปว่าเธอคนนั้นยังไม่ตายหรอกเธออาจจะแค่หลงทางมาแอนนี่ก็บอกว่าเราควรโทรไปเรียกตำรวจหรือว่ารถพยาบาลมาที่นี่เผื่อว่าผู้หญิงคนนั้นจะป่วยแต่เทเลอร์ก็บอกน้องสาวไปนะครับว่าเธอลืมไปแล้วเหรอว่าที่บ้านของเราตอนนี้โทรศัพท์มันถูกตัดไปหมดแล้วน้ำกับไฟก็เกือบจะโดนตัดไปเหมือนกันเพราะว่าแม่ไม่มีเงินจะไปจ่ายแอนนี่ก็เลยนึกถึงพ่อขึ้นมาเวลาที่เธอกลัวแบบนี้นะครับแต่ลาโมน่าก็ปลอบลูกสาวไปว่าไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกแม่จะเป็นคนปกป้องลูกๆเองขณะที่เจ้าหมาที่อยู่นอกบ้านก็เห่าเสียงดังไม่ยอมหยุดจากนั้นไม่นานลาโมน่าก็ตัดสินใจออกมาเจอกับหญิงชุดดำข้างนอกบ้านนะครับเธอค่อยๆเดินออกมาทั้งที่ขายังเจ็บอยู่เธอเดินมาใกล้หญิงชุดดำคนนั้นแล้วก็ถามว่าเธอเป็นใครแต่หญิงชุดดำก็นั่งนิ่งไม่ได้ตอบอะไรพวกลูกๆก็คอยลุ้นว่าแม่จะคุยอะไรกับหญิงชุดดำคนนั้น แล้วพอเวลาผ่านไปสักพักหญิงชุดดำก็ค่อยๆพูดจาทักทายลาโมน่าด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นลาโมน่าก็เลยบอกชื่อของเธอไปหญิงชุดดำก็พูดจาเยือกเย็นแบบแปลกๆนะครับบอกว่าเธอถูกเชิญให้มาที่นี่แล้วก็ถามถึงสามีของลาโมน่าจากนั้นก็พูดขึ้นมาเองว่าเขาคงจะไม่กลับมาแล้วสินะและพอได้ยินแบบนั้นนะครับลาโมน่าก็ไม่ค่อยพอใจก็เลยถามว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ถึงมาที่นี่แต่หญิงชุดดำก็พูดลามไปถึงลูกๆของลาโมน่าถามว่าลูกๆของเธอยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมและพวกเขาอยากจะออกมาข้างนอกบ้านบ้างหรือเปล่าและพอได้ยินแบบนั้นลาโมน่าก็หมดความอดทนนะครับเธอบอกให้หญิงชุดดำรีบออกไปจากบริเวณบ้านของเธอซะไม่งั้นเธอจะโทรแจ้งตำรวจแต่ว่าหญิงชุดดำคนนั้นก็ไม่มีอาการกลัวอะไรออกมาเลยแถมยังผายมือออกมานอกชุดดำจนเราเห็นว่าในมือของเธอมีรอยแดงๆเหมือนเลือดลาโมน่าก็เกิดกลัวขึ้นมานะครับกลัวว่าหญิงชุดดำจะมาทำร้ายเธอกับลูกๆเธอก็เลยรีบเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วก็ตรงไปยังรถยนต์เพื่อจะสตาร์ทรถดูแต่ว่าทำยังไงรถก็สตาร์ทไม่ติดเทเลอร์ที่มองแม่จากในบ้านเขาก็สงสัยว่าแม่เข้าไปทำอะไรในโรงรถแล้วสักพักลาโมน่าก็ถอดใจเรื่องการสตาร์ทรถแล้วก็กลับเข้ามาในบ้านแทน และพอเข้ามาถึงในบ้านลูกๆก็ถามว่าแม่คุยอะไรกับผู้หญิงชุดดำคนนั้นบ้างลาโมน่าก็บอกกับลูกๆไปนะครับว่าผู้หญิงชุดดำคนนั้นไม่ได้พูดอะไรเพราะเธอไม่อยากให้ลูกๆกลัวเธอบอกแค่ว่าหญิงชุดดำอาจจะหลงทางมาแล้วก็อาจจะหาทางกลับไม่เจอในตอนนี้แต่ว่าในขณะที่พูดอยู่ลาโมน่าก็รีบเดินไปล็อกบ้านทุกจุดทั้งประตูและหน้าต่างแถมยังกำชับลูกๆด้วยว่าห้ามออกไปข้างนอกอย่างเด็ดขาดแต่เทเลอร์ก็ยังสงสัยพฤติกรรมของแม่นะครับว่าแม่เป็นอะไรแต่เธอก็พยายามเปลี่ยนเรื่องถามว่าลูกๆมีใครอยากจะกินไอติมบ้างหรือเปล่าเธอเลือกจะพาลูกๆไปกินไอติมนะครับแต่เทเลอร์เขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าผู้หญิงชุดดำข้างนอกต้องการอะไรเขายังนั่งจ้องหญิงชุดดำอย่างไม่ละสายตาแล้วก็หันไปถามแม่ซ้ำๆจนลาโมน่าเริ่มหงุดหงิดเผลอปาถ้วยไอติมลงพื้นจนแตกแล้วก็บอกให้เทเลอร์เข้าไปในห้องแล้วก็เลิกสนใจผู้หญิงชุดดำได้แล้วเด็กหนุ่มก็เลยจำใจต้องเดินเข้าห้องไปนะครับเพราะเห็นว่าแม่กำลังหงุดหงิดและก็โมโหน่ากลัวมากส่วนแอนนี่เด็กน้อยก็สัมผัสได้ว่าตอนนี้แม่ของเธอมีอารมณ์โกรธถึงขีดสุดแล้วเธอก็เลยไม่กล้าขัดใจแม่นะครับจากนั้นลาโมน่าก็ต้องมาเก็บกวาดถ้วยที่เธอเพิ่งขว้างแตกไปเมื่อกี้นี้แล้วต่อมาทั้งสามแม่ลูกก็อยู่แต่ในบ้านไม่ยอมออกไปข้างนอกจะโทรไปแจ้งตำรวจก็โทรไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์โดนตัดไปแล้วขณะที่เทเลอร์ก็จ้องหญิงชุดดำแบบไม่ละสายตาแล้วก็บอกกับแม่ไปว่าตอนนี้หญิงชุดดำเหมือนจะเข้าใกล้บ้านของพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วและตั้งแต่หญิงชุดดำปรากฏตัวก็มีเงาดำตามติดบ้านของพวกเราตลอดเวลาเงาดำพวกนั้นมันสาดไปที่ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านแล้วสักพักลาโมน่าก็มานั่งเช็ดแผลพร้อมกับที่เทเลอร์ก็กำลังนอนพักผ่อนอยู่เธอพยายามดึงไหมที่เย็บแผลออกจนเลือดมันได้ไหลออกมาเหมือนกัน ส่วนแอนนี่เด็กน้อยก็กำลังวาดรูปแล้วก็หัดเขียนหนังสืออยู่แต่ว่าเธอก็เขียนตัว R กลับด้านลาโมน่าก็บอกให้ลูกสาวเขียนใหม่ให้เขียนตัว R หันหัวไปทางขวาถึงจะถูกต้องจากนั้นเธอก็หันไปดูหญิงชุดดำคนนั้นผ่านทางกระจกหน้าต่างอีกครั้งและครั้งนี้หญิงชุดดำก็ขยับเข้ามาใกล้บ้านของเธอมากขึ้นในระยะที่ใกล้กว่าเดิมอีกแล้วต่อมาลาโมน่าก็เดินไปที่หลังบ้านเพื่อจะไปดูหมาที่เลี้ยงเอาไว้แต่ปรากฏว่าเจ้าหมามันก็ไม่อยู่แล้วเหลือแต่โซ่ที่ล่ามมาถูกทิ้งเอาไว้กับพื้นลาโมน่าก็เลยมองไปที่หญิงชุดดำคนนั้นด้วยความสงสัยนะครับไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะมีพลังวิเศษหรือว่าวิญญาณร้ายอะไรหรือเปล่าถึงทำให้จิตใจของเธอว้าวุ่นได้มากขนาดนี้ส่วนที่ในบ้านพอเทเลอร์ตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าแม่นั่งอยู่ที่เดิมแล้วแอนนี่ก็กำลังหัดเขียนหนังสืออยู่แต่สิ่งที่แปลกก็คือตัวหนังสือตัว R ที่แอนนี่กำลังหัดเขียนอยู่น้องสาวของเขาก็เขียนตัว R กลับด้านเหมือนเดิมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเทเลอร์ก็เลยบอกน้องสาวไปว่าเธอเขียนผิดแล้วให้ลองเขียนใหม่แล้วแม่กับเทเลอร์นะครับก็ยังไม่ค่อยลงรอยกันเพราะว่าพวกเขาทะเลาะกันมาตั้งแต่เช้าแล้วเทเลอร์ก็เลยถามแม่ไปว่าทำไมแม่ถึงไม่ขับรถออกไปข้างนอกเพื่อไปยืมโทรศัพท์เพื่อนบ้านแล้วก็โทรไปหาตำรวจแม่ก็เลยดุเทเลอร์กลับมานะครับทำให้เทเลอร์โกรธแม่เข้าไปอีกเขาก็เลยนั่งขว้างลูกเทนนิสใส่กำแพงไปมาแล้วจังหวะนั้นเองเหมือนว่าลาโมน่าก็เริ่มจะโกรธแล้วก็เริ่มมีอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมาอีกแล้วเธอก็เลยหยิบลูกเทนนิสขว้างออกไปนอกบ้านเท่านั้นยังไม่พอเธอก็ยังหันมาดุแอนนี่อย่างรุนแรงเรื่องที่แอนนี่เขียนตัว R กลับด้านเธอดุเด็กน้อยว่าทำไมถึงเขียนไม่ได้สักทีทั้งที่แม่ก็สอนไปตั้งหลายครั้งแล้วทำเอาแอนนี่กลัวแม่เอามากๆไปเลยแต่ว่าสักพักลาโมน่าก็รู้สึกผิดนะครับที่ตัวเองต่อว่าลูกไปแรงๆแบบนั้นพอเธออารมณ์เย็นลงเธอก็เลยเข้าไปขอโทษลูกแล้วก็คว้าตัวแอนนี่เข้ามากอดปลอบเอาไว้อารมณ์ของเธอเริ่มขึ้นขึ้นลงลงยังเห็นได้ชัดอาจเป็นเพราะอาการข้างเคียงจากการที่เธอเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้แต่ทว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับเพราะขณะที่เธอกอดแอนนี่อยู่นั้นเธอก็ได้ชักมีดมาปักที่กลางหลังของเด็กน้อยแล้วภาพก็ได้ตัดไป ตัดกลับมาอีกทีก็เป็นเทเลอร์ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วมีดก็ได้ปักไปบนหมอนที่ลาโมน่ากอดเอาไว้แทนและพอมาถึงฉากนี้นะครับคนดูก็จะเริ่มงงแล้วว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นตกลงว่าเนี่ยมันคือเหตุการณ์จริงหรือว่าเป็นภาพหลอนที่ลาโมน่าสร้างขึ้นมากันแน่แล้วตอนนั้นเองเสียงร้องของแอนนี่ก็ดังขึ้นมาจากในห้องครัวเพราะเธอเดินไปเหยียบเศษแก้วที่เหลืออยู่ที่พื้นทำให้เธอบาดเจ็บลาโมน่าก็เลยพาลูกสาวไปทำแผลและเหตุการณ์นี้ก็สร้างความสงสัยให้กับเทเลอร์เป็นอย่างมากเขาไม่รู้ว่าตอนนี้แม่เป็นอะไรส่วนแอนนี่ที่บาดเจ็บเล็กน้อยเธอก็ไม่ได้งองแงนะครับเพราะคิดว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุเหมือนกับตอนที่พ่อของเธอประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตไป และคำพูดประโยคนี้ของเด็กน้อยก็ทำเอาลาโมน่านิ่งเงียบไปเลยแล้วต่อมาเทเลอร์ก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเขาทำไมแม่ถึงมีอาการประหลาดแบบนี้และผู้หญิงชุดดำที่นั่งอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านน่ะต้องการอะไรกันแน่เขาก็เลยตัดสินใจขัดคำสั่งของแม่นะครับเปิดประตูออกไปนอกบ้านโดยอ้อมไปทางหลังบ้านที่เลี้ยงเจ้าหมาเอาไว้แต่ก็ไม่เจอเจ้าหมาที่เลี้ยงไว้เลยและที่หลังบ้านก็เงียบไปหมดพอหันไปดูหญิงชุดดำเห็นว่าเธอยังนั่งอยู่ที่หน้าบ้านเขาก็เลยรีบเข้าไปที่โรงจอดรถแล้วก็สตาร์ทรถแล้วก็จะขับออกไปขอความช่วยเหลือด้านนอกแต่ว่าสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับและพอมองออกไปที่หญิงชุดดำอีกทีเธอก็ได้หายตัวไปแล้วเขาก็เลยเกิดความกลัวขึ้นมาก็เลยวิ่งไปหลบในห้องเก็บของแล้วมันก็มีเงาบางอย่างค่อยๆคืบคลานเข้ามาหาเขาเทเลอร์ก็กลัวมากนะครับแต่พอประตูเปิดออกมาก็เป็นแม่ที่มาตามให้เขากลับเข้าไปในบ้านพอเข้ามาในบ้านแล้วลาโมน่าก็ต่อว่าลูกชายไปยกใหญ่สองแม่ลูกก็เลยมีปากเสียงกันเทเลอร์รู้สึกได้ว่าแม่มีอะไรบางอย่างปิดบังเขาอยู่ทำไมแม่ถึงไม่ยอมบอกว่ารถมันสตาร์ทไม่ติดแล้วแม่ไปคุยอะไรกับผู้หญิงชุดดำคนนั้นบ้างทำไมแม่ถึงไม่บอกอะไรเขาเลยเขาถามแม่ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะครับจนลาโมน่าเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาอีกครั้งตอนนี้อาการของเธอหนักขึ้นเรื่อยๆเธอโมโหลายและก็รุนแรงมากจนเผลอปาข้าวของใส่ลูกชายอย่างไม่มีเหตุผลต่อหน้าต่อตาลูกสาวที่ยืนดูอยู่จากนั้นเทเลอร์ก็เลยเดินเข้าไปในห้องเก็บของแล้วก็ล็อกประตูเขาควานหากุญแจตู้เซฟที่เก็บปืนของพ่อลาโมน่าก็พยายามห้ามเขาเอาไว้แต่เธอก็ล้มลงไปซะก่อนนะครับทั้งที่ขาก็ยังเจ็บอยู่สถานการณ์ในบ้านตอนนี้วุ่นวายมากเพราะหญิงชุดดำที่อยู่ด้านนอกตอนนี้ก็ขยับเข้ามาใกล้ตัวบ้านมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แล้วจากนั้นไม่นานพอเทเลอร์ได้ปืนลูกซองของพ่อมาแล้วลาโมน่าก็พยายามห้ามเขานะครับแต่ว่าก็ไม่สำเร็จเพราะลูกชายได้ล็อกประตูห้องไม่ให้แม่ออกมาห้ามเขาได้แล้วเขาก็ได้เข้าไปกำชับน้องสาวว่าเดี๋ยวพี่จะออกไปเคลียร์กับผู้หญิงชุดดำคนนั้นเองเพราะพ่อเคยสอนเรื่องการใช้ปืนมาให้เขาบ้างแล้วให้น้องสาวห้ามแม่เอาไว้ไม่ให้แม่ออกไปข้างนอกเด็ดขาดแล้วพอเทเลอร์ออกมานอกบ้านเขาก็มาเผชิญหน้ากับหญิงชุดดำที่นั่งอยู่เขาบอกให้ผู้หญิงชุดดำคนนั้นออกไปจากพื้นที่บ้านของเขาซะเขาจะนับ1 ถึง 10แล้วก็จะลั่นไกทันทีจากนั้นเขาก็เริ่มนับนะครับแต่หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมลุกไปไหนเทเลอร์ก็เริ่มหวั่นใจเหมือนกันแต่เขาก็จำเป็นจะต้องยิงเพื่อปกป้องแม่กับน้องสาวและพอเขานับไปถึง6หญิงชุดดำคนนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาเธอเปิดหน้าออกมาให้เทเลอร์ได้เห็นแล้วก็พูดจาข่มเทเลอร์ทำให้เขาไม่มั่นใจแล้วเธอก็ได้บอกว่าพ่อของเขาไม่เคยพาเขาไปล่าสัตว์ที่ไหนเพราะฉะนั้นเขายิงปืนไม่เป็นอย่างแน่นอนแต่ว่าเทเลอร์ก็กลับไม่ได้หวาดกลัวเธอเลยนะครับเขานับต่อไปเรื่อยๆจนถึง1แล้วหญิงชุดดำก็พูดขึ้นมาว่ารู้ไหมว่าแม่ของเขาโกหกเขาเทเลอร์ก็เลยชะงักไปนะครับแล้วก็สงสัยสิ่งที่หญิงชุดดำพูดออกมาว่าแม่ของเขาโกหกแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไป ส่วนทางด้านลาโมนาเธอก็ยังหาทางออกจากห้องไม่ได้เพราะว่าประตูมันถูกล็อกเอาไว้เธอขอร้องให้แอนนี่มาไขประตูให้เธอออกไปและพอออกมาได้เธอก็เจอกับเทเลอร์ที่หน้าห้องพอดีแล้วก็บอกให้น้องสาวไปรอที่ห้องนั่งเล่นก่อนเขาต้องการจะคุยกับแม่เป็นการส่วนตัวเหมือนว่าเขารู้อะไรบางอย่างมาก็เลยถามแม่ไปตรงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนที่เกิดอุบัติเหตุลาโมน่าก็เลยต้องสารภาพความจริงว่าคืนนั้นเธอกับสามีมีปากเสียงทะเลาะกันค่อนข้างหนักแล้วก็เริ่มมีความเห็นไม่ตรงกันแล้วเธอก็เป็นคนขับรถเองจนทำให้สามีต้องมาเสียชีวิตมันเป็นเพราะว่าเธอเริ่มป่วยทางจิตตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเธอเริ่มเห็นภาพหลอนเริ่มมีความคิดประหลาดๆทำให้เธอขับรถไปชนจนสามีต้องมาตายในคืนนั้นแล้วที่เธอต้องโกหกลูกๆว่ามันเป็นอุบัติเหตุเพราะว่าลึกๆแล้วเธอเองก็รู้สึกผิดกับครอบครัวเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ทันได้คุยอะไรกันต่อสองแม่ลูกก็ได้ยินเสียงร้องของแอนนี่ดังมาจากห้องนั่งเล่นเด็กน้อยตกใจกลัวเงาดำๆบางอย่างที่เห็นมันเหมือนมีวิญญาณหรือว่าปีศาจกำลังคืบคลานเข้ามาในบ้านพอสองแม่ลูกตามมาถึงก็เห็นว่าในบ้านมีเงาดำลึกลับที่มีพลังงานบางอย่างที่สามารถทำลายข้าวของเครื่องใช้ในบ้านได้ทำให้โคมไฟเก้าอี้ประตูเริ่มพังไปเป็นแถบๆส่วนหญิงชุดดำก็ยังคงมองเข้ามาจากทางด้านนอกแล้วจากนั้นสามแม่ลูกก็ได้เข้าไปหลบที่ห้องใต้หลังคากะว่าจะให้วิญญาณพวกนั้นมองไม่เห็นแต่ว่าพวกมันก็พยายามเล็ดลอดเข้ามาตามมาได้อยู่ดีแล้วสักพักพอทุกอย่างสงบเงียบลงเทเลอร์ก็ใช้ไฟฉายส่องไปมาดูว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแล้วเขาก็เห็นว่าหญิงชุดดำได้ปรากฏตัวเผชิญหน้ากับครอบครัวของเขาแล้วในห้องใต้หลังคาลาโมน่าก็ไม่รอช้านะครับรีบเข้าไปต่อสู้กับหญิงชุดดำทันทีเพื่อปกป้องลูกๆของเธอแต่ว่าสุดท้ายเธอก็ต้านทานพลังของหญิงชุดดำเอาไว้ไม่ไหวหญิงชุดดำเหมือนปีศาจที่ตั้งใจจะเข้ามาจัดการกับครอบครัวนี้และเป้าหมายต่อไปก็คือแอนนี่หญิงชุดดำค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอแล้วเด็กน้อยก็ได้หายไปพร้อมๆกับหญิงชุดดำคนนั้นและพอทุกอย่างสงบเงียบลงหญิงชุดดำก็ได้หายไปแล้วแอนนี่ก็หายไปด้วยลาโมน่ากับเทเลอร์ก็เลยลงมาหาลูกสาวนะครับเพราะพวกเขาเห็นแสงไฟกระพริบมาจากชั้นล่างตอนนี้ไฟทั้งบ้านได้ดับลงลาโมน่าก็เลยจุดไฟแช็กแล้วก็เดินไปตามทางของบ้านแล้วที่ปลายทางมันก็เป็นห้องนอนของเธอกับเดวิดพอเดินเข้าไปในห้องก็เห็นสามีนอนอยู่บนเตียงเธอรีบเข้าไปกอดสามีด้วยความคิดถึงเธอไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นภาพจริงหรือว่าเธอกำลังฝันไปกันแน่แต่ว่าสักพักพอได้สติขึ้นมาเดวิดก็ได้ใช้ผ้าคลุมหัวของเธอแล้วก็พยายามจะฆ่าเธอด้วยลาโมน่าก็หายใจไม่ออกนะครับแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีแล้วก็พบว่าเธอได้มาอยู่ในร่างของหญิงชุดดำคนนั้นแล้วแล้วตอนนี้เรื่องราวมันก็กลับตาลปัตรไปหมดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหญิงชุดดำกับลาโมน่าเป็นคนคนเดียวกันทั้งภาพที่เธอคุยกับตัวเองและภาพที่เธอพยายามจะฆ่าลูกตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของเธอตอนนี้ก็คือเธอกำลังสับสนในตัวเองอยู่หญิงชุดดำคนนั้นมันเกิดมาจากจิตใจของเธอเองมันเป็นอีกด้านหนึ่งของจิตใจเธอและพอมาถึงตรงนี้ลาโมน่าก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเธอกำลังป่วยและสาเหตุมันก็คงมาจากอาการซึมเศร้าหลังจากที่เธอสูญเสียสามีไป เธอเริ่มสับสนในตัวเอง เริ่มมีความคิดที่อยากจะฆ่าลูกๆ แล้วก็มีบุคลิกต่างๆผุดขึ้นมาในหัวตัวเองมากมาย เธอรู้ตัวแล้วว่าสภาพจิตใจของเธอเองตอนนี้ค่อนข้างแย่ ร่างกายก็เลยสร้างตัวตนอีกคนหนึ่งขึ้นมา ซึ่งก็คือหญิงชุดดำนั่นเอง แล้วในตอนสุดท้าย เธอคิดว่าหากเธอปล่อยให้ลูกๆอยู่บ้านนี้ต่อไป เธอก็อาจจะทำลายลูกก็ได้ เธอไม่อยากให้อีกตัวตนหลายๆของเธอในร่างของหญิงชุดดำต้องมาทำร้ายลูกๆ เพราะก่อนหน้านี้เธอก็เกือบจะฆ่าแอนนี่ไปแล้ว เธอก็เลยเดินไปบอกลูกๆนะครับให้เดินไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ส่วนเธอก็มานั่งในห้องใต้หลังคากับปืนของสามี แล้วหญิงชุดดำก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พยายามจะให้เธอฆ่าตัวตายเพื่อจบปัญหา ซึ่งหญิงชุดดำก็คือความคิดของเธออีกด้านหนึ่งนั่นเองจนสุดท้ายลาโมน่าก็เอาชนะความมืดมิดในจิตใจของตัวเองได้ ใจหนึ่งเธอก็อยากกำจัดตัวตนและความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตาย อีกใจหนึ่งเธอก็อยากกลับมาใช้ชีวิตปกติกับลูกๆ สรุปได้ว่าหญิงชุดดำที่ลาโมน่าเห็นมาตลอดก็คือตัวของเธอเอง มันเป็นความคิดและจินตนาการของเธอ เธอกำลังป่วยอยู่ เธอซึมเศร้าจากการสูญเสียสามีไปทำให้เธอสับสนอย่างหนัก แต่ว่าในที่สุดก็ไม่มีเสียงปืนดังขึ้นร่างของหญิงชุดดำกลายเป็นเงา แล้วก็หายเข้าไปในร่างกายของเธอ เธอสามารถเอาชนะด้านมืดในจิตใจได้ จากนั้นเธอก็กลับไปตามลูกๆให้กลับมา เธอพาลูกๆเข้ามาที่บ้าน ตอนนี้เธอสดใสมากขึ้นกว่าเดิม ลูกๆของเธอก็ยิ้มออกมานะครับ แล้วเจ้าหมาที่เลี้ยงไว้ก็กลับมาแล้ว แล้วหนังก็ได้จบลง จบตรงที่คนดูอาจจะสับสนนะครับ ว่าเรื่องนี้อยู่ในช่วงเวลาไหน เพราะตอนสุดท้ายตัวอาที่แอนนี่เขียนก็ยังเขียนกับด้านอยู่เหมือนเดิม เหมือนตอนที่เธอฝึกเขียนในตอนแรกๆ หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวจิตวิทยาระทึกขวัญที่ชวนวิเคราะห์ได้หลายทิศทาง ถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆที่สุดก็คือ หญิงชุดดำก็คือความรู้สึกส่วนลึกของจิตใจของลาโมน่านั่นเอง หนังเลือกใช้ภาพของหญิงชุดดำเงียบขรึม เพื่อจำลองสิ่งที่อยู่ในจิตใจของลาโมน่าให้เป็นรูปร่างจริงๆ เธอไม่ได้โดนหลอกหลอนจากวิญญาณ แต่เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทำให้สามีตายไป และนั่นก็คือจุดที่ทำให้เธอเสียใจสุดขีด จนกลายเป็นความเจ็บป่วยทางใจ ส่วนอีกด้านหนึ่ง เธอก็คือคนปกติที่รู้สึกผิดบวกกับความซึมเศร้า เลยทำให้เธออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตลอดทั้งเรื่อง แต่ก็โชคดีนะครับที่ในตอนสุดท้าย เธอก็เอาชนะเงามืดในจิตใจได้ และกลับมาเป็นแม่ของลูกๆได้เหมือนเดิม แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.0 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ